แม่
โอ้โห
ดูเขามองสิพี่
สวยจัดเลย
เหมาะจังเลยไหมคะ
สร้อยแก้วเป็นไรเนี่ย
ถ้าใครได้จ้อง นึกก็ต้องถูกใจ ขอมอบรักให้กับเจ้า
เสียงหวาน
ขอมอบธรรมลง
แก้ว ทำไมล่ะน้อง
ของเรา ราคานั้นเราเป็นล้าน สวยไม่มีสอง ยิ่งมองยิ่งสวย บุญใดในช่วยร้อยช่าง
สงสัยจะชอบมาก
สวยอย่างนี้ ดีจริงนาง
แก้ว
ดูผ่อง สะพรัง
ก้มหน้าเลย
ผิวพรรณ สวย
เมื่อเจอครั้งแรก ก็แจกรัก
แม่ สวย
เราได้รู้จักถูกใจ หญิงได้มาพบ ยอดชายไว้เป็นคู่หมา
ไม่ให้มอง
ย ยึดมัน
พอได้พบพัก ก็ต้องมอบของแพง เราคงต้องแต่งงานกัน
เหมาะสมกันจริงๆเลยไหมคะ
เหมาะกันอย่างกิ่งทองใบหยกเลยเนาะ
พะยะค่ะ
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
ว่ายังไงลูก
คือว่าเมื่อกระหม่อมฉันน่ะ เจอคู่หมั่นของกระหม่อมฉันแล้ว กระหม่อมฉันขอแต่งงานเลยได้ไหมพระเจ้าค่ะ
ใจร้อนได้แล้ว
ใจร้อนอ่ะ
งั้น
ยังไงพระเจ้าค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า มั่นหมายกันไว้ก่อนดีกว่าหรือดีไหม
กระหม่อมฉันมั่นแน่เพราะกระหม่อมฉันตั้งใจมาเลย
อยากแต่งมากเลยว่าอย่างนั้นใช่ไหมลูก
ถ้าอย่างนั้น กระหม่อมฉันขอมอบธรรมรงค์ของกระหม่อมฉันน่ะ ให้กับสร้อยแก้วเลยแล้วกันนะพระเจ้าค่ะ
ตามสบายเลยลูก
เสด็จแม่
สวมเลยเพคะ
โหพระเจ้าค่ะช้าก่อนช้าก่อนพระเจ้าค่ะ
เอะอะโวยวายอีกแล้ว
กระหม่อมฉันยังตกใจ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะบัดเดี๋ยวนี้กองทัพของชัยสุริยะแห่งเมืองอโศกราชได้ยกกองทัพมาประชิดหน้าเมืองแล้วพระเจ้าค่ะ
แล้วช่วย
กองทัพมาถึง
อโศกราชอโศกราชนี่มันหมายความว่ายังไงเพคะ
สร้อยฟ้า ศึกครั้งนี้น่ะ จะมีเจ้าพี่วัชรบดินทร์มาด้วยหรือเปล่าพี่ก็ไม่อาจจะรู้ได้
ยกกองทัพ
แต่ไม่ต้องตกใจหรอกนะ ถ้าหากว่ามีเจ้าพี่วัชรบดินทร์มาด้วย พี่นี่แหละ จะเป็นคนเจรจาทัพโดยสันติวิธีเอง
แต่ว่า
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ พระเจ้าป้า
ยังไงลูก
ศึกครั้งนี้น่ะ มันเป็นหน้าที่ของลูกผู้ชาย กระหม่อมชั้นมินเยิง ขอรับอาสา ไปตัดศึกครั้งนี้ด้วยตัวของกระหม่อมชั้นมินเยิงเองพระเจ้าค่ะ
ผมฉันเปลวขยี ขอติดตามเจ้าพี่มินเยิงไปด้วยเพคะ
ขอเดชะเสด็จแม่ และก็พัฒนา ก้าหม่อมชั้นกฤษดา อยากจะทดแทนพระคุณให้แก่แผ่นดินเชียงลุงจะขอติดตามไปร่วมรบกับแผ่นดินอโศกราชด้วยพระเจ้าค่ะ
เอาเลยลูก ในเมื่อทั้งสามคนพร้อมใจกัน นางก็มองไม่เหลือใครแล้ว มินเยิง
เจ้าค่ะ
ป้าจะขอแต่งตั้งให้เจ้าเป็นแม่ทัพ ไปตัดศึกชาวอโศกราชนะลูกนะ
รับด้วยเกล้า
รับด้วยเกล้าไปค่ะ ระวังตัวนะลูก ใส่ค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงพระเสด็จแม่
ระวังตัวด้วยเพคะเสด็จพี่
แล้วสั่งเคลื่อน
พี่รีบไปแล้วจะรีบกลับมา
แสนยานุภาพ กรูจะไปปราบ ศัตรู จัดงานวิวา มายังรู้ แต่มันกลับ มาขู่จะฆ่า พี่ไปก่อน
เจ้าเปลวเอ๋ยเปลวขย
นี่ จับมือทำไมเนี่ย
ีพร้อมกับเจ้าพี่
ดูแลตัวเองดีๆนะ
มินยาง จะออกไปโชว์ชั้นช้าง ไม่ให้มันเลิงชรา
เรากิษดาอีกคน จะขอผจญลุกไล่
ไปด้วยกันนะ
ศึกครั้งนี้คงมีชัยถึงแม้ จะตายก็ไม่ว่า
เราขอกำชับ ให้จับเป็น จะเอาหัวมันมาเส้นวิวา ทหาร ยกกองทัพ น้องพี่ ไปด้วยกัน ดูแลตัวเองให้ดีๆนะ
ระวังตัวนะเพคะพระองค์
พี่ไปก่อนนะน้อง พี่รีบไปแล้วจะรีบกลับมา
แล้วยิงให้ดีๆนะ
ไม่มากศึกครั้งนี้พี่เป็นห่วงเสด็จพี่กฤษดาเพื่อเสด็จพี่มินเยิงเพราะฉะนั้นแล้วพี่จะขอตามไปช่วยไปแล้วนะเพคะองค์หญิง ไซมานฟังพี่เอาไว้ให้ดีๆอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดถึงพี่จะเกิดเป็นหญิงพี่ก็ไม่เคยกลัวตาย และหม่อมฉันขอติดตามองค์หญิงไปด้วยนะเพคะ
ผมฉันขอไปด้วยนะเพคะ
ไอ้หนุ่มน้อย
ทำไม
นี่คือกองทัพแห่งอโศกราช จุดประสงค์ที่มาในวันนี้ ต้องการเชียงรุ้งเป็นเมืองขึ้นทำไมอยากตาย ยอมตอบก็โดยดี
ช้าก่อนท่านแม่ทัพ คำพูดของท่านนั้นพูดง่ายแต่มันฟังยาก ถ้าต้องการแผ่นดินเชียงรุ้งเอาหัวของท่านเข้ามาแลกกันสิวะ
เลี้ยงหน้าเข้ามา
ทหารฆ่ามัน
เฮ้ย
เข้ามา
ราชบุตร เฮ้ยราชบุตร เฮ้ย ดูก่อน
ได้โปรดเถิดไหมคะ
ราชบุตร
อย่าทำอะไรพี่ชายของฉันเลย
ใจเย็นก่อนพี่ค่ะ
แม่นาง เจ้าเป็นใครกัน กล้ามาขวางทางดาบของเราใช่สุริยะ ไม่กลัวความตายหรือยังไง
หม่อมฉันมีนามว่าสร้อยแก้ว
คอยดูด้วยสิ
เป็นราชธิดาแห่งเมืองเชียงรุ้ง น้องสาวของเสด็จพี่กฤษดาคนที่พระองค์จะฆ่าเมื่อครู่นี้เพคะ
น้องสาว
เพคะ
ใจกล้ายิ่งนะ อย่าเข้ามายุ่งมากเลยใช่ไหม ทหาร
พระเจ้าค่ะ
ฟังคำสั่งของเราชัยสุริยะ จับอีเพศสยายกาลีพวกนี้ ไปเป็นเฉลยหมดทั้งสิ้น
รีบร้อนเถอะเพคะ ปล่อยหม่อมฉันไปเถิด
ไป
ไปเพคะ
ไป
ไป
ไปให้มืด ลูกพ่อ ราชบุตร ระวังตัวพะยะค่ะ
ท่านนามใด
เราเองให้นามว่าชัยสุริยะ เป็นแม่ทัพแห่งอโศกราช แล้วท่าน นามใดกัน
เรามินเยิง เป็นนายทัพแห่งแผ่นดินเชียงรุ้ง
มินเยิง
ท่านยกกองทัพเข้าสู่แผ่นดินเชียงรุ้ง จุดประสงค์ของท่านต้องการอะไร
เราต้องการ บุกตียึดเชียงรุ้งเป็นเมืองขึ้นแห่งอโศกราช
เป็นไปไม่ได้ ข้ามินเยิง ว่าที่พระคุ้มมั่นแห่งแผ่นดินเชียงรุ้ง ถ้าอยากได้แผ่นดินเชียงรุ้งก็ข้ามศพเรามินเยิงไปก่อน
ก็ลองดู
ราชบุตร ระวังตัวนะพะยะค่ะ อันตรายมาก
แน่เหรอ ท่านคิดว่าเก่งใจกล้ายกทัพ
กระหม่อมเป็นห่วงพะยะค่ะ
มาท้ามาทาย
ไม่กลัวหรอก
ดูแลลูกไว้ใกล้หน่อย
อยากรู้ว่าแน่เก่งแค่ไหน สร้างเรื่องเลวร้าย ก่อเรื่อง จัดงานวิวาห์ต้องมาวอดวายไม่ว่าข้าหรือใคร ก็เคือง
หลีกทางให้เราเดี๋ยวนี้
ให้ไม่ได้
ต้นไม้ตายหมดแล้ว
ถ้าไม่อยากตาย ถอยทัพกลับไปซะ
ไม่มีทาง
องกลับเหอะพวกมันเยอะ
อย่าไปกลัว
ถึงขั้นจะแค้นจะเคืองก็ไม่ใช่เรื่องของข้า จะแผ่อำนาจวาสนา ต้องใช้เวลาต่อเนื่องของท่านนั้นอย่าดึงดัน เพราะเราต้องการแผ่นดิน
เป็นห่วงว่ะ
โอรสมินเยิงท่านจงได้ยินจุดประสงค์เราสิ้นทุกเรื่องเราไม่ได้มาขอพระคุมันเราแค่ต้องการ
โตลูกมึงเองนะ
ได้เมือง
ถ้าอยากได้
ระวังตัวพี่ค่ะ
ก็ข้ามส่งมันไปก่อน คนนั้นจัดการเลย
รอตัวตีมันข้างหลังไป ราชบุตร
หนีไปก่อนไปค่ะหนีไปก่อน
ระวังตัวพี่ค่ะ
ผู้หญิงแยะเยอะไปหมด
เยอะแยะ
ไม่คิดไม่ฝัน ว่าผู้ที่มารับดาบเพื่อเราชัยสุริยะ จะเป็นหญิง ไม่ใช่ชาย <laughs>
ได้พบหน้ากันเพียงครั้งแรก ต้องพูดจาดูถูกกันเลยหรือท่านแม่ทัพ
เข้าใจนะ แสดงว่าเป็นห่วงแล้วสิ โถ่แม่คุณ วิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว ผู้ชายคนเมื่อครู่นี้น่ะ สามีใช่ไหม
ปากเสีย
ใช่
หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ
ห่วง
จะบอกอะไรให้รู้ ผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้
ใคร
เขาคือพระเชษฐาของเราเอง
อ๋อ
ตาต่ำเหมือนตาตุ่ม
เป็นพี่ชาย ไม่เบานะ
เขาเป็นเศรษฐา
นั่น
ถ้าหากว่าผู้ชายคนเมื่อครู่นี้เป็นพี่ชาย เราชัยสุริยะ ก็ต้องขออภัย ที่ได้พูดจาล่วงเกินไปแบบนั้น แต่ตอนนี้ แม่นางกำลังเข้าใจอะไรผิดอยู่หรือเปล่า การออกศึกออกสงคราม เป็นหน้าที่ของชายไม่ใช่หญิง เคยได้ยินไหม เกิดเป็นหญิง ควรเห็นว่าเป็นหญิง ควรงามยิ่ง มารยาท อัจฉาสัย
ปากไปแล้วนะ
ปากกล่อมลูก
อากาศ
มือไกวเป ลูกเฮไกว มือมีไว้ทำกับข้าว เฝ้าก้นครัว
ราชบุตรระวังตัวพี่ค่ะ
อะไร
มันจะมากไปแล้ว
ราชบุตร
สู้ไปคะหญิง
และเคยได้ยินไหม
ไม่เคย
ยังไม่ได้พูด แปลก็ไกว ดาบก็แกว่ง แข็งหรือไม่
แข็งอยู่แล้ว
อย่าหยาบหญิง หญิงไทย ไม่ใช่ชั่ว
อะไรแข็งวะแข็งตลอด
ไหนลำบากไหนตรากตรำไหนทำครัว เป็นเพศแม่ ใช่เก่งแต่ยั่ว ผัวเมื่อไร
ไม่เล่นเลยว่าอันตรายแน่เลย ปล่อยไม่ได้เลย
น่าดู
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ขอเจ้าจงหยุดอาวุธไว้
เจ้าเล่ห์ไม่เบา
เหตุไฉน ไม่คิด เจ้าเป็นผู้หญิง ตัวนิดนิด
ระวังตัว
เดียว จะผิด พลาดพลัง
กลัวซะที่ไหน
น้องจะมาตายไร้เหตุผล
ดูถูก
ถ้าคิด ท้าชนต่อตี ขอน้องนั้นอย่าสู้พี่เพราะมัน ไม่มี อย่างอย่าง
แถวนี้สิงสาราสัตว์เยอะ
อย่ามาลุ่มล่ามนะ
ถ้ากลัวแก้มน้องจะระบม พี่จะ คอยดม
เฮ้ย
บาง
ทำไม บังอาจนะไม่ตาย
อะไรที่หล่นเลย
เหรอ
ลูกกู
นี่ฟังสุนทรอ่อนหวาน หัวใจ แม่วันอ่อนไหว พอได้ฟัง คำปราศัย เธอช่างเข้าใจสอนสั่ง ไม่ต้องมาตีว่าเธอ เลยนะพอพระนักเทศ มาสั่งสอน ทรงเดช ควรดูขอบเขตเสียบ้าง
ทำไมล่ะ
นิมนต์ไปเทศสักคืนและน้องจะฝื
ราชบุตร
นใจฟัง
ระวังตัวพี่ค่ะ
นิมนต์ไปเทศกลางคืนซะด้วย
จะเทเลยค่ะ
นิมนต์ไปกลางคืนคิดดูแล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น มืดตึ๊บ
เก่งนะใช่ไหมชัยสุริยะ ไม่แน่หรอกผู้หญิงอย่างเรา อาจจะฝีมือมากกว่าท่านก็ได้
ท่านแน่ในฝีมือ ก็เข้ามา
ราชบุตร ระวังตัวพี่ค่ะ
เต็มที่เลยพี่ข้างหญิง ฆ่าพวกมันให้หมดเลย
ช้าก่อน ท่านอย่า
มาซบ
โปรด
มึงมีเหตุผลอะไรกัน
ใจเย็นก่อนพวกท่าน
ที่มาห้ามกูเอาไว้ ไอ้ราชครู ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
ฟังเหตุผลราชครูบ้าง อย่าเพิ่งวู่วามไป ผู้หญิงคือเพศแม่ เป็นเพศที่อ่อนแอกว่า ถ้าหากราชบุตรชัยสุริยะ ฆ่าหญิงผู้นี้ตาย มันจะเป็นตราบาปติดตัวราชบุตร ไปตราบชั่วชีวิตนะพี่ค่ะ อย่าสร้างบาปต่อไปเลย กระหม่อมขอร้อง
กูจะลองเชื่อมึงสักครั้ง ถ้าหาว่าฆ่าผู้หญิงมันเป็นบาป เพราะฉะนั้นเป็นคำสั่ง
พะยะค่ะ
จับอีแพทย์สยายกาลีพวกนี้ ไปเป็นเฉลยให้หมดทั้งสิ้น
โล่งอกไปที
ส่วนเรื่องที่มึงได้บอกกูวิราชครู
เกลียดอะไรผู้หญิงนักหนา
จับไปเว้ย
กูจะทูลถาม ต่อเสด็จแม่ของกู ว่าฆ่าผู้หญิงมันเป็นบาปจริงหรือไม่ แต่ถ้าคำตอบที่กูได้ มันไม่ใช่ อย่างที่มึงพูด มึงเดือดร้อนแน่ราชครู
ราชบุตร
ไปลุกไปเอ้ยไปลุก
นี่ทำไม
ลุก ลุกไปลุกไปลุกไป ไปลุกไป
ไม่ต้องตีกูแล้วนะ
ไปเลยไปบอกให้เดินไป
เออไปได้ไม่ต้องมายุ่ง
ไปไปไปเดินไปไปเดินไป เดินไปดิไปดิ ไป ไปดิไป
ไป
มึงก็ไปได้แล้วไป
ก็ไปสิ
กังวลอะไรมากมาย
ไปเร็วกฤษดา เป็นยังไงบ้าง
มินเยิง ข้าพเจ้ากฤษดา นั่นพ่ายทัพกลับมาแต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสร้อยแก้วที่ไปช่วยชีวิตข้าพเจ้าเอาไว้ไม่รู้สร้อยแก้วจะเป็นยังไงบ้างสร้อยแก้วน้องพี่
สร้อยแก้ว เพื่อนแต่ว่าเราก็เหมือนกัน เรากำลังเสียท่าแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดเปลวขยีมาช่วยเราแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นเปลวขยีเลยเปลวขยีอยู่ที่ไหนเห็นหรือเปล่า
องค์ท่าน
ข้าพเจ้าก็
องค์
ห่วงสร้อยแก้วมาก
เปลวขยี
โอ้ย
เหลือเกิน
ว่ายังไงวะ
นี่ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เกิดเรื่องอะไร
เปลวขยีพร้อมกับพระคู่มั่นสร้อยแก้วถูกกวาดต้อนไปเป็นเฉลยแล้วพะยะค่ะ
เปลวขยีถูกจับไปอย่างนั้นเหรอ เปลวขยีน้องพี่
ความจริง
เปลวขยี พี่ช่วยเจ้าไม่ได้ ไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นอย่าอยู่ช้าเลยตามไปขยี้ไป
ไอ้พวงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพะยะค่ะ ไม่ได้นะพะยะค่ะทหารเรามีแค่นี้น้อยกว่ามันตั้งเยอะเราเข้าไปมีแต่ตายกับตาย
เดี๋ยวจะให้ทำยังไงเปลวขยี้ถูกจับไปนะ
หาวิธีไปช่วยดีกว่าพะยะค่ะอย่าวู่วามไปเลยดีกว่าพะยะค่ะ
หาวิธีไปช่วย จะมีวิธีอะไรบ้าง
ยังไม่ออก
สร้อยแก้วน้องพี่
จริง
เอาไงดี
เราลืมไปสนิทเลย
ยังไง
เพื่อน
ว่ายังไง
สติก่อให้เกิดปัญญา ใช้ความคิดกฤษดา
ว่ายังไงมินเยิน
เดินทางกลับสู่แผ่นดิน เกณฑ์ไพร่พลทหารเอาไว้ให้เรา ส่วนเจ้ากับเรา
พะยะค่ะ
เดินทางเข้าสู่แผ่นดินของไอ้ไทยสุริยะ ลักลอบเข้าไป อย่าให้มันจับได้ ถ้ามีช่องทาง ช่วยเบลขยีกับสร้อยแก้วน้องเราให้ได้
เราได้ก้าวพะยะค่ะ
มินเยินเดินทางโชคดี
กฤษดา ไม่ยามใดที่ข้าส่งสัญญาณ ขอให้เพื่อนยกกองทัพมาช่วยเราด้วย
ไม่ต้องเป็นห่วงข้าพเจ้ากฤษดาจะรอท่านอยู่ในวังหลวง
เบลขยี อย่าห่วงเลยพี่จะไปช่วยเจ้าไปด้วยกัน
ไปพะยะค่ะ ทางนู้น
ฝากด้วยนะกฤษดา
ช่วยสร้อยแก้วกลับมาให้ได้นะเพื่อน
ปล่อยให้ลูกมีความสุขแล้วเพคะ
โถพระเชษฐา
อาจจะมีเหตุผลแต่ทำไมไม่บอกเราทั้งสองคนนะสิ
จะดูแลลูกได้หรือเปล่า
อย่ากลัวเลย ชัยสุริยะเป็นคนเก่ง เป็นข้าราช จะร้องไห้ไปทำไมพระน้องท่าน
เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่า
ขอเดชะพระเจ้าพระเชษฐา บัดนี้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วพระเจ้าค่ะ
เกิดเรื่องอะไร
เกิดเรื่องอะไร
แม่ทัพ สุริยา กับชัยสุริยะ
ใช่สุริยะ
ถูกทหารของเชียงลุงจับตัวไป อีก 7 วันจะมีการแขวนคอพระเจ้าค่ะ
ลูกแม่ โธ่ ลูกแม่ เจ้าพี่ ทำยังไงดีนะเบคะ เจ้าพี่ ลูก ผมฉันอยู่เฉยไม่ได้ผมฉันจะไปช่วยลูก
ไม่ เจ้าเป็นหญิง เจ้าจะไปไม่ได้
จะทำยังไง
พี่ต่างหากที่ต้องไปช่วย อยู่ที่นี่ไม่ต้องห่วง พี่สัญญา ว่าพี่ จะต้องนำสุริยาพร้อมกับชัยสุริยะ
เพคะ
กลับมาให้ได้
เสด็จพี่ต้องช่วยลูกกลับมาให้ได้นะเพคะ
พี่สัญญา เราอยู่ตรงนี้ไม่ต้องห่วง ไปพระน้องท่าน เราไปช่วยชัยสุริยะด้วยกันนำทาง
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ฉันจะรอเสด็จพี่กลับมาพบกับลูก
ไม่ต้องห่วง
ระวังตัวด้วยนะเพคะ
เชิญนำทางพี่ไปน้อง
ถวายบังคมไม่ค่ะ
เจ้า
องค์จอมกษัตริย์วัชรบดินทร์
ทั้งสองคน ข้าจำได้ ว่าเจ้าเป็นโจร ข้าก็จับเจ้าได้เลย และข้าก็สั่งประหาร แต่ทำไมเจ้าถึงมีชีวิตอยู่
แปลกใจใช่ไหมพี่ค่ะ ก็สมควรแล้วที่พระองค์แปลกใจ ถ้าหากอยากจะรู้ความจริง ลองถามพระองค์ท่าน มหินทราชดูสิพี่ค่ะ
อินทราช คืออะไร
จะตายได้ยังไงล่ะพระเจ้าค่ะ ก็กระหม่อมฉันไม่ได้ฆ่า ที่หม่อมฉันลวงพระองค์มาในวันนี้ ก็ต้องการจะปฏิวัติไว้
ถวายบังคมไม่ค่ะ ไม่ได้พบกันเสียนาน
ไอ้น้องชาย ใจชั่ว มึงมาคิดมัวต่ำช้า นี่มึงคิด เข็นฆ่า พระต้อง ร้องหา คนช่วย
ข่าวนี้ไม่รอดแน่
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไม่มีใครช่วยท่านได้หรอก
ไม่มีใครช่วยได้ทั้งนั้น
จะทำพี่ แล้วพระจึงเอ่ยวาจา ให้อนุชาเปลี่ยนใจ
ไม่ใช่น้องมึง
ขอน้องจงปล่อยพี่ไว้
เตรียมตัว
อย่าปล่อยพี่ให้หมอดมวย อยากได้พระแสง จึงแย่งบัลลังก์ น้องเอ๋ยอย่าหวัง ร่ำรวย
คราวนี้หนีไปไหนไม่รอดแน่นอน
อย่าทำข้า
วันนี้มาถึงวันตายเพราะมึงคือไอ้ศัตรู กูขอชีวิต อย่าคิดมาสู้เดี๋ยวศพจะดู ไม่สวย จะเอาดาบ ปักกลางสวงเพราะถือว่าดวงมึงสวย
มา
เฮ้ย
ดวงกูและดวงมึง
เขามัน
เจ้าค่ะ
มา เอ้ย เฮ้ยเอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ตามมันไป
ไม่รู้ว่าป่านนี้ เจ้าพี่วัชรบดินทร์ จะช่วยลูกชายสุริยาได้หรือเปล่า สุริยานะพี่สุริยา เพียงแค่ลูกคนเดียว พี่ยังดูแลไม่ได้ เชสุริยาลูกแม่
องค์หญิง ขอเดชะ ก็หม่อมสุริยากับราชบุตร
สุริยา
นี่มันเรื่องอะไรพี่คะ
ลูกชายเราคนเดียว เจ้ายังดูแลไม่ได้ ทหาร จิกกะลาหัวให้ของพลสุริยาแล้วนำมันไป
ช้าก่อนพี่ค่ะเสด็จแม่
ชัยสุริยา ลูกแม่ ลูกแม่จริงๆด้วย
กระหม่อมฉันกลับมาแล้วพี่ค่ะ
ไปไหนมาวะ
ชัยสุริยะ
ทำไมอะ
ลูกปลอดภัยกลับมา แม่ดีใจเหลือเกินลูก
ประทับก่อนพี่ค่ะ เสด็จแม่พี่ค่ะ เสด็จแม่เป็นอะไรไปหรือเปล่าพี่ค่ะดูพระพักตร์ เหมือนกับเสด็จแม่ กังวลอะไรบางอย่าง
ชัยสุริยะ
ไงมั่งมึงอะ
เจ้าอามหินทราชของลูก บอกกับแม่
พะยะค่ะ
ว่าลูกชายสุริยะ กับคุณพลสุริยา ถูกชาวเชียงรุ้งจับตัวได้ อีก7 วัน จะทำการแขวนคอ เสด็จพ่อวชิรบดินทร์ของลูก
เสด็จพ่อ
จึงเดินทางไปช่วยลูกที่เมืองเชียงรุ้ง
ฮะ
แล้วนี่ แสดงว่า
เสด็จพ่อ
เจ้าอามหินทราชของลูกเขาโกหกเราอย่างนั้นเหรอลูก เสด็จพ่อของลูกไปกับมหินทราช
ตอนนี้พระองค์ท่านวชิรบดินทร์ได้สิ้นพระชนม์ลงแล้วพะยะค่ะ
ฮะ
เสด็จพ่อ
สิ้นพระชนลงแล้ว
พูดจริงเหรอทหารมาเร็วมาบอกครูเมื่อกี้
เจ้าพี่วชิรบดินทร์
บดินทร์ สิ้นบุญแล้วหรือ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่